กลับมาต่อตอนที่ 24 นะครับ ในตอนที่ 24 นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างพื้นคสลนะ พื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก สร้างได้กี่แบบ สร้างยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ก่อนว่าพื้นนะครับ ที่แบบเป็นพื้นคสลเนี่ยแบบหล่อในที่นะครับ มันมีกี่แบบนะ แล้วก็โปรแกรมนะครับ หรือ QRC เนี่ยทำยังไงนะครับ ในการทำมันนะครับนะอ่ะโอเค แม้มันจะไม่ตอบโจทย์ทุกกรณีนะครับ แต่เกือบใช้ได้หมดละ อาจต้องใช้คำสั่งพื้นฐานบ้างบางคำสั่งนะช่วยนะครับ หรือใช้ extension อื่นช่วยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากการทำพื้นสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ4คูณ4แล้วผมจะให้มันหนานะครับ ผูนะ 10 เซน นะ ที่เราเจอบ่อยๆในบ้านเรือนทั่วไปนะครับ จะหนา 10 เซนนะครับ ก็ make group นะครับ4คูณ4นะ แล้วก็หนา 10 เซนครับ แล้วก็ copy ไป x 5 ไปเลยนะครับ 5 แผ่น โอเค เดี๋ยวเราจะลองนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ แล้วก็ทำทีละแบบนะครับ เอาละครับ ก็เริ่มต้นยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราไปที่คำสั่งนะครับ ตรงนี้เรียกว่า set steel จากนั้นนะครับ ไปที่คำสั่ง set steel แล้วนะครับ เราก็มา set up นะครับ general ก่อน general นะครับ แล้วก็มาที่ตัว พื้นนะครับ ระยะ covering เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เซตค่าไว้ 2 เซน นะครับ ถ้าใครต้องการจะปรับก็ปรับเองนะครับผมเซตไว้2เซนติเมตรครับ จากนั้นกลับมาที่ตั้งค่าเสาเข็มฐานรากคานพื้นนะครับบริเวณนี้ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่พื้นครับ คือตอนนี้สำคัญมากคือพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่นะครับชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับที่วางบนดินเนี่ยนะครับ มันจะเป็นพื้นแบบยกลอย หรือเป็นพื้นแบบนะครับ มีการรองพลาสติก หรือรองทราย หรือรองรีคอนกรีตนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะเป็นแบบรองทราย 10 เซน แล้วก็ไม่มีลีนนะครับ ไม่มีรีคอนกรีตก็ลบทิ้งไป0แล้วก็บอกปูพลาสติกครับ เรียบร้อยนะครับ ระยะเหล็กบนฝังในคานนี้ อันนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้ยังไม่รองรับนะครับ อันนี้กรอกได้นะครับ แต่ไม่มีผลเท่าไหร่ครับ โอเคครับ กด save นะครับ อันนี้เราเรียบร้อยแล้วพื้นนะครับ ปรับละ สรุปนะครับก็คือใช้ตัวทรายรองก่อน จากนั้นปูพลาสติกนะครับทรายชุ่มน้ำนะแล้วก็ ปูพลาสติกนะครับ แล้วก็เทคอนกรีตวางเหล็กเทคอนกรีตนะครับ ต่อไปไปที่ slab ครับ ตัวแรกเลยเป็นค่า default ตั้งต้นไว้นะครับอ่ะผมเอาหนา ขอย้ำนะครับ พื้นนี่ต้องหนาเท่ากันนะครับ กับค่าที่เรากรอกนะ ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันนะครับ พื้นนะครับ เรา10 เซนตรงนี้ก็จะ10 เซนด้วยนะครับ ต่อไป Y mate ใส่ไหม Y mate ไม่ใส่นะครับไม่มี Y mate ต่อไปครับเหล็กล่างด้านสั้น เหล็กล่างด้านสั้นอ่ะผมเอาเหล็กด้านสั้นเป็น RB9 แล้วก็ห่างกัน 20 เซน เหล็กล่างด้านยาวก็เป็น RB9 แล้วก็ห่างกัน 20 เซนครับ add นะครับ เหล็กบนมีไหมไม่มีครับ ระยะ add เป็น0เหล็กบนมีไหมไม่มีครับ ระยะ add เป็น0ระยะเสริมพิเศษมีไหม none ครับ ไม่ต้องใส่ type ตรงนี้ก็คืออะไรครับ เป็นคานยื่นนะครับนะกับคานปกติ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รองรับนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รองรับนะครับ อันนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วครับอ่ะผมก็จะเซฟครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาสร้างได้เลยครับ คือความแตกต่างระหว่างพื้นกับเสาคานนะครับ คือตรงนี้ครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วครับ กดที่ 3D เราสามารถสร้างพื้นได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องสร้าง 2D กดไปที่ 3D ครับ แล้วกดคำสั่งนะครับ slab steel ตรงนี้นะ สร้าง slab นะครับ พื้นคือ slab นะ S นะครับ แล้วก็เลือกเลยครับ S1 แบบทีละตัวนะ each กดโอเค กดคลิกครับ มันจะได้แบบนี้ขึ้นมาเลยครับ กด space bar ครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหม อันนี้คือพลาสติกนะครับ วิธีการเช็ค layer นี้นะครับ เราใช้ตัว tag tool ก็ได้ information นะครับ info tool นะครับ แล้วก็กดที่ตัว tag tool ครับ กดปุ๊บนะครับ เข้าไปข้างในเนี่ย มันจะบอกว่านี่คืออะไรนะพลาสติก และนี่คืออะไรทรายหยาบนะครับ แล้วก็นี่คือเหล็กนะครับ เข้าไปข้างในก็มีเหล็กอยู่ โอเคนะครับ อันนี้คือพื้นนะครับ ที่เหล็กบนไม่มีนะครับ แล้วก็วางห่างกัน 20 เซนอ่ะ ง่ายไหมครับทุกคนนะ เคลียร์นะ โอเคครับ ต่อไปครับ พื้นตรงนี้มันวางบนดินใช่ไหมเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันวางอยู่ในคานล่ะ มีคานปิดนะครับ อยู่สองด้านล่ะเป็นยังไงนะครับทำยังไงครับอ่ะเดี๋ยวผมโชว์อีกทีนะ อันนี้คือมันอยู่ในพื้นนะ ถ้ามีคานครับจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำคานขึ้นมาก่อน อันนี้คานที่อยู่แบบนี้ครับ make group นะ อันนี้คือคานที่มันพื้นเนี่ยสอดเข้าไปในคานครับ แล้วผม copy ตรงนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง แต่คราวนี้ฝั่งนี้มันจะต่อกันแบบนี้ คือนะครับ อันนี้คือต่อพอดีนะ อันนี้คืออมพื้นอมเข้าไปในคานอย่างนี้นะครับ โอเค เราจะลองทำดูครับ ผมกดที่คำสั่งครับ slab แล้วก็ each ครับ S1 กดโอเคนะ แล้วเลือกครับ คลิก เอาละครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า ถ้ามีคานอยู่ครับ เหล็กมันจะถ้าเราเอาพื้นนะครับ วางอมไปในคานครับเหล็กจะล้วงเข้าไปในคานแบบนี้ครับ อันนี้อยากให้ทุกคนรู้หลักการก่อนนะในการทำงานก่อนนะครับ และฝั่งนี้เห็นไหมครับ ฝั่งนี้มันจะ เป็นแบบนี้ครับ ดังนั้นเองนะครับ ถ้าเรามีคานหัวท้ายห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับ เข้าใจไหมครับ นะฝั่งนี้ครับห้ามนะครับนะ โอเคนะ ครับโอเคนะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัวตอนนี้เวอร์ชันปัจจุบันเนี้ยนะครับไอ้ทรายกับพลาสติกเนี่ยมันจะกินเข้าไปในคานนิดนึงนะครับ center ด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะปรับแก้ให้เวอร์ชันหน้านะครับแต่ถ้าใครตอนนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนี้ถ้าอยากจะเป๊ะนะครับก็เข้าไป push pull เข้าใจไหมครับนิดเดียวเองครับไม่ยาก นะครับเข้าไป จากการ push pull เองนะครับเดี๋ยวเรากำลังปรับแก้ให้นะครับเพราะตอนนี้เรากำลังปรับให้แบบให้อยู่ครับนะ อันนี้พลาสติกครับแล้วก็เข้าไปแก้ แล้วก็ push pull แบบนี้ครับ ไม่ยากนะเดี๋ยวอัปเดตต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับให้นะครับตรงนี้นะครับนะ แค่นี้เองครับอันนี้ก็หลักการเบื้องต้นง่ายนะ เขียนเองแบบนวดนี่ตายเลยนะนั่นเองเนี่ยวิธีการที่ถูกต้องนะครับก็คือเราต้องใส่แบบนี้ครับ มีคานใช่ไหม เราก็ต้องใส่คานครับ แม้คนละเบอร์ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ แบบนี้ครับอันนี้คือคาน และนี่ก็คือคาน อย่างนี้ครับ ถ้ามีสี่ด้านเลยแล้วก็ใส่แบบนี้ครับ ทำให้ดูครับ โอเค เราก็ กดเลยครับพื้น คลิก เห็นไหมครับมันก็จะปรับให้เรา นะครับแบบนี้ เคลียร์เนาะ นะครับ เคลียร์นะ โอเคนะครับ เอาละต่อไปครับ เราจะมาดูพื้นอีกหลายแบบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าไอ้ตัวทรายกับไอ้ตัวพลาสติกนี่นะครับตอนนี้ ต้องมีการปรับเองนิดนึงนะครับเวอร์ชันนี้ก็เข้าไป push pull ครับแค่นี้เอง นะครับ เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ เข้าไปนี่ครับ Hide Rest of Model ช่วยนะแล้วก็ดึง นะครับอันนี้ก็ นิดเดียวครับนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับ เรามาดูว่าเราจะวางพื้นแบบไหนได้อีกนะครับอันนี้เรามาเลยครับเริ่มกันเลยครับ ก็ปกติแล้วพื้นเราจะมีนะครับอยู่ นะครับ หลักๆคือ3อัน แล้วก็มีอีก3อันย่อยนะครับ ผมจะไม่เอาคานมาใส่ก่อนนะเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไง เริ่มเลยครับ S1 นะครับคือตัวนี้ต่อไปผม duplicate ครับ เป็น S2 ครับ S2 ตัวนี้ครับ นะผมจะให้เป็น นะครับเหล็ก บน วิ่งเต็ม นะครับ ด้วยครับแบบนี้ครับ ก็คือแทนที่จะมีเหล็กล่างวิ่งอย่างเดียวครับมีเหล็กบนวิ่งด้วยครับ และมันจะวิ่งเต็มเลยนะครับตลอดแนวนะครับให้เราปรับตรงนี้ครับไปเป็น L ครับ ก็คือให้วิ่งเต็มเลยเหล็กบน เหล็กอันนี้คือเห็นไหมครับเหล็กบน วิ่งเต็มเลยทั้งคู่ครับแล้วผมก็จะ duplicate ออกมาต่อครับตอนนี้เป็น S3 S3 เนี่ยนะครับผมจะให้เหล็กบนเนี่ยวิ่งที่ L4 หรือ L3 ก็ได้ก็คือ L ส่วน4และ L ส่วน3ครับเสริมเสร็จคือคล้ายๆกับคอม้าแต่สมัยนี้เขาไม่ทำคอม้าแล้วนะครับแล้วก็เสริม L ส่วน4อันนี้คือ S1 S2 S3 นะครับ ต่อไปครับผมจะ duplicate ต่อ เอาละต่อไปครับมันจะเป็นพื้นอีกอันนึงเรียกว่า GS GS เนี่ยนะครับเราจะใช้ Y mesh นะครับใช้ Y mesh นะครับก็เราก็คลิกตรงนี้ครับแล้วก็เลือก Y mesh ใช้ Y mesh 4 มิลนะครับ at 20นะครับแล้วก็เหล็กไม่มีครับ ไม่ต้องใส่ครับ อันนี้ก็นอนเลยครับ นี่คือพื้นทั้งหมดนะครับที่เราทำได้ครับ ต่อไปครับพื้นที่ไม่รองรับเวอร์ชันนี้นะครับก็คือพื้นที่มีเหล็กบนวิ่งอย่างเดียวครับอย่างนี้แล้วคว่ำลงอย่างนี้ครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ ซึ่งมันจะเหมือนกับพื้นกรณีแรกของเราที่คว่ำลงอย่างนี้ พื้นยื่นนะครับอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับยังไม่รองรับแต่เรา mirror ได้ mirror เหล็กล่างขึ้นบนได้เดี๋ยวสอนให้ดูเป็นยังไงครับ save ก่อน เรามาดูทีละตัวครับ ตัวแรกครับเลือกเลยครับ S1 each โอเคคลิก อันนี้แบบที่1ครับ ต่อไปแบบที่2ครับ อันนี้วิ่งเต็มครับ ต่อไปแบบที่3ครับ อันนี้คือวิ่งแบบ L ส่วน4เนาะเนี่ยอันนี้ครับเสริมคล้ายๆคานนะครับจะมี โอเคครับต่อไปครับเรามาดูพื้น GS ครับ นี่ครับ พื้น GS เนี่ยมันจะ กลายเป็นเอา Y mesh มาลงแทน <laughs> นะครับ เป็นภาพนะ ซึ่งเราสามารถวัด area ได้ครับ ซึ่งมันจะออกมาเป็นตารางเมตร เข้าใจไหมครับ เราวัดเป็นตารางเมตรได้นะครับ Y mesh เราถอดเป็นตารางเมตรอยู่แล้ว ไม่ได้ว่าเป็นเส้นนะครับนะ ต่อไปในเคสนี้ครับ ในเคสที่เราจะเอาเหล็กนะครับ มา ขึ้นด้านบนนะครับทำยังไง ดูนะครับ ผมจะ copy ตรงนี้มาหนึ่งอัน แล้วอยากจะปรับมันนะครับทำยังไง วิธีการก็คือว่าให้เรา ใช้คำสั่งนี้ครับ เข้าไปข้างในเหล็กนะครับ เลือกทั้งหมดตรงนี้ครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง mirror ครับ mirror ที่สอนในคลาสนะครับ mirror คลิก แล้วก็ mirror กลับครับ yes ลบตัวเก่าทิ้งนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะกลับแบบนี้ได้ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการที่จะ กลับด้านมันนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่า ง่ายมากๆนะครับ easy and fun นะครับ อันนี้ เรียบร้อยครับ ก็กลับด้านแล้วนะครับ อันนี้ก็จะ cover นะครับ เกือบทุกอันแล้ว เห็นไหมครับ พื้นก็น่าจะ cover หมดแล้วนะ ต่อไปครับเรามาดูนะครับ มาดูหลักการนะครับ ในการทำพื้น นะครับ ในการทำพื้นนะ ซึ่ง จะวางยังไงนะครับ มันมีทริคยังไง ซึ่งนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ทริคในการวางพื้น นะครับ พื้นเนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ มันอาจจะมีรูปทรงแปลกๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เรามาดูหลักการกันนะครับ ว่าเทคนิคในการทำพื้นนะครับ ในตัวอาคารจริงๆเนี่ยนะครับ มีเทคนิคยังไงบ้างครับ